มาถึงก็กินเลย นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะ พี่น้องณตอนนี้นะครับ พวกเราก็เดินทาง มาถึงนะครับ บ้านงานเนาะ ก็อยู่ที่ บ้านนาคำเนาะใช่ไหมแม่ บ้านนาคำนะครับ น่าจะ ตำบลอะไรคำปลายบอก น่าจะใช่เนาะทุกท่านเนาะจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ก็ มากันทั้งครอบครัวนะฮะ FC น้องมาต่อยน้องไอเดียลุงนี่ ผมแม่มาต่อยพ่อตาแม่ยายนะครับ ส่วนบ่าวปุ้ยกับลุงวิทย์นะก็ไปทำงานนะครับ ลุงเตยเนาะก็อยู่เฝ้าบ้านนะครับเพราะว่าไม่มีใครเฝ้าบ้านเนาะ ก็ เป็นประเพณีทำบุญแจกข้าว นะครับ ทำบุญแจกข้าว FC แซ่บไหมแม่ แซ่บไหม นะครับพี่น้องนี่ ข้าว ก็ มาถึงก็ทานข้าวเลยนะครับ
ปานว่าเขาสิไปได้
ก็ ญาติๆเนาะก็มารวมตัวกันเนาะในวันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับทุกท่านเนาะ กับ ประเพณี มันเป็นบุญแจกข้าวเนาะทุกท่านเนาะงานบุญแจกข้าวเนาะก็เหมือนกันนั่นแหละนะ FC ก็เป็น พี่ชายนะพี่ชายของพ่อตาของผมนะ FC ทุกท่าน ใช่ไหมแม่ ทำบุญแจกข้าวหาใคร
ตาเลื่อน
ตาเลื่อน
พี่ชายอีพุก
อ๋อพี่ชายของพ่อตานะครับ
ไปไป
แม่เราจะไปไหนต่อ ก็เห็นว่า จะพาพ่อเข้าเมือง
ไปซื้อพา
ไปซื้อพา
ซื้อ
นะครับ ซื้อมีดซื้อพาเนาะ โอ้อยากกินทานกาแฟนะ
ไปส่ง
ว่าไปกรีดยางเป็นง่วงนอนยังไงไม่รู้นะครับ
ในวันนี้เราก็มาพบปะญาติพี่น้องนะเยอะแยะมากมายเลยนะ บางคนบางท่านแล้วก็จำเราไม่ได้เราก็จำเขาไม่ได้ เพราะว่า รุ่นอีโพรุ่นอีเบะ เราก็เป็นรุ่นลูกมาแล้วเราก็จำเขาไม่ค่อยได้เราก็ไม่ค่อยเห็นกันนะ บางทีเขาก็ทักเรา เราก็ทักเขาประมาณนี้
เออ แต่เขาน่ะจำเราได้ แต่เราจำเขาไม่ได้นะครับ
ขนาดยายแพงอยู่ข้างในแกก็ยังจำได้นะ ได้ยินเสียงอะนะ
อ๋อ
อีนางตองอะไร
เออ
ได้ยินเสียง
อ่ะ พี่น้อง วันนี้ก็มางานบุญเนาะนะครับ พรุ่งนี้นะก็ไปงานขาวดำนะครับ โอ้ ช่วงนี้มีงานจริงๆนะ FC ทุกท่านเนาะ <laughs> บุญประจำปีนะครับ บ้านกกตูมก็ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่านเนาะ โอ้ มีทั้งงานขาวดำ มีทั้งบุญประจำปีนะ FC นะ ก็เป็นยุ่งๆ ยังไงไม่รู้นะ FC ทุกท่านเนาะ <laughs>
เจ้าต้องรอให้มาต่อยเพิ่นรักษาเด้อ เป็นโรคหยังก็ได้
ก็ญาติๆ กันเนาะ มาเห็นกันก็นานแล้วเนาะที่ไม่ได้เห็น ไม่ได้เจอกันนะฮะ ก็มาคุยสัพเพเหระกันนะฮะ ถามข่าวซึ่งกันและกันนะครับ
บ่อยากให้นางนั่นนะ บอกเพื่อนใส่
ใส่ใส่